หลงดา ซึ่งแม่ชีหลงดาจะอยู่ที่ปทุมธานี ใครอยากเข้าพิธีระเบิดดวง วันที่ 28 บอกเลย
ค่ะ
วันที่ 28 มกราคมนะคะ เดือนนี้ใครสนใจเข้าพิธีระเบิดดวงโดยเฉพาะคนที่ชงทั้งหลายแหล่ตั้งแต่ ปีจอมะโลงเถาะมะแมฉลู
ค่ะ
ติดต่อมาได้เลย เดือนนี้เป็นเดือนต้นปีจะดีมากใช่ไหมคะอาจารย์จะทันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ ทันค่ะนะคะ
ทัน
<laughs> ทันแน่นอนค่ะก็อยากให้ทุกคนได้ไปนะคะแล้วเราก็จะได้เจอกันนะคะ สำหรับท่านที่มีปัญหาในเรื่องของดวงชะตานะคะอยากให้ดวงชะตาดีในปีนี้ไม่ใช่เฉพาะแค่ปีชงนะคะคนไหนที่ปีไม่ชงก็สามารถเข้าได้ค่ะเพื่อเสริมดวงชะตาชีวิตให้กับตัวเองค่ะ
ใช่
ค่ะ
คนที่ดีอยู่แล้วก็จะได้อะไรที่ไม่คาดฝันยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ
คนที่รักก็จะรักยิ่งขึ้นแต่ขอโทษที่นี่ไม่มีผิดศีลนะคะท่านผู้ชม <laughs> คนที่มีคนรักเยอะๆแล้วแม่ชีก็จะเบรกไว้ผิดศีลนะลูกผิดศีลนะลูก
แต่ขอให้แต่งชุดขาวค่ะ
ค่ะ ขอให้แต่งชุดขาวใช่สำคัญมากการเข้าพิธีระเบิดดวงนะคะ คือระบบพิธีของแม่ชีเนี่ยในวันที่ 28 คือวันระเบิดดวงก็จริงแต่ว่าเราจะมี1วันคือในตอนเย็นคืนก่อนวันที่ 28เราจะมีการรับศีล8แล้วก็นั่งสมาธิเขาเรียกว่านั่งสมาธิเพื่อรักษาจิต
รับศีลแปด ให้ตัวใช่ให้จิตใจเราดีค่ะ
พอจิตคุณดีปุ๊บเช้าขึ้นแม่ชีก็จะพาใส่บาตรแต่เช้าเลย
ค่ะ
พิธีกรรมก็คือใส่บาตรอาหารเช้าแต่เช้านะคะแล้วก็พอใส่บาตรเสร็จก็จะเป็นการ
ถวายสังฆทาน
ถวายสังฆทานเครื่องไทยทานรวมทั้งผ้าไตร
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วก็จะเป็นช่วงของที่ทุกคนรอคอย
นั่นแหละค่ะระเบิดดวง
ช่วงปั ดดวงทั้งหลายแหละใครโดนของแม่ชีก็จะปัดใบพลูให้ใครเขาเรียกว่าต้องอาบน้ำเกลือแม่ชีก็จะไล่ไปเปลี่ยนผ้าถุงไปอาบน้ำเกลือ
<laughs> ค่ะ
ซึ่งใครที่แม่ชีจะนัดอาบน้ำว่าน
ก็จะมาอีกนะก็คือวันนั้นก็คือได้หลายๆคน
ขุนน้ำว่าน ได้หลายคนคือจะได้เป็นอะไรที่
ค่ะ
พิเศษมากตอนช่วงก่อนช่วงพิธีระเบิดดวงคือแม่ชีจะปัดทุกอย่างให้ก่อนพิธีระเบิดดวงพิธีระเบิดดวงจะเริ่มต้นในเวลาบ่ายโมง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นเวลา2ชั่วโมงกว่าจะเสร็จก็ประมาณ3 โมงเย็น
3 โมงเย็นค่ะ
นั่งสมาธิอย่างเดียวค่ะเป็นเวลา2ชั่วโมงเชิญเทพขอให้ทุกคนทำจิตให้ว่างหนูอยากถามตอนช่วงนั่งสมาธิเชิญเทพเนี่ยมีคนหลายคนบางคนก็นั่งสมาธิแบบเอาสติอยู่กับตัวเองบางคนก็นั่งสมาธิแบบเอาจิตหลุดไปเลย
แล้วยังไง
<laughs> สรุปแล้วต้องทำจิตยังไงคะอาจารย์ถึงจะแบบ
ให้นิ่งค่ะ
คือไม่คิดอะไรว่ากันเถอะ
ไม่คิดอะไรค่ะ <coughs> เขาบอกว่า <coughs> โทษนะคะให้นิ่งตลอดเวลา ให้เรารู้ตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าเราอะทำอะไรอยู่ ขอพรกับเทพเทวาที่กำลังลงมานะคะ
ขอกี่ข้อคะหรือขอข้อเดียวขอ
คะ ก็ขอคุณต้องการอะไรคะให้สำเร็จแค่อย่างเดียวก่อนค่ะอย่าหลายอย่างค่ะเพราะหลายอย่างแล้วมันไปไม่ถูกค่ะแม้แต่เทพเทวาก็ช่วยคุณไม่ได้เพราะอะไรคะคุณขอเยอะเกินไป
เทพท่านจดไม่ทัน
เพราะฉะนั้นเอาแค่ครั้งเดียวค่ะขอครั้งเดียวพอสำเร็จแล้วเราก็ทำใหม่
ค่อยขอใหม่
ค่ะ
ขอทีละเรื่อง
ใช่ค่ะ
คุณจะตัดสินได้ด้วยนะว่าได้ไม่ได้
ใช่ค่ะ
ได้ไม่ได้มันจะดูที่ตัวเรา2ชั่วโมงเท่านั้น2ชั่วโมงเท่านั้น
ค่ะ
ก็เป็นอะไรที่จะได้ หลังจบ2 ชั่วโมงคุณจะรู้สึกการเปลี่ยนแปลงกลับไปบ้านอย่างแรกคนที่เขาไม่รักคุณเขาจะเริ่มหันมามองคุณละไอ้ที่ง่ายๆเดี๋ยวช่วงหน้า
ค่ะ
เราจะมาคุยเรื่องราคาเทียนกันดีกว่าค่ะว่าเทียนราคาเท่าไหร่หลายคนอยากรู้
ค่ะ
ของดีไม่ถูกหรอกค่ะ <laughs> แต่ดีจริงๆช่วงหน้าค่ะ
ทำมาค้าขายติดขัด ชีวิตสะดุดลักคุดโดนของ หมดโชคหมดลาภหมดตำแหน่งหน้าที่การงาน แถมยังถูกกลั่นแกล้ง ดวงตกหมดเนื้อหมดตัว เราจะหยุดทุกปัญหานี้ได้อย่างไร คุณต้องมาเข้าพิธีระเบิดดวงกับแม่ชีหลวงดา และร่วมสร้างพระประธานปางหน้าปกหน้าตัก 199 นิ้ว แม่ชีหลวงดา ผู้เมตตาทั้งทางโลกและทางธรรม ลูกศิษย์ทุกสาขาอาชีพต้องตระหนักถึงความปาฏิหาริย์ที่ได้รับการช่วยเหลือจากแม่ชีหลวงดา
ประมาณราว ทุ่มกว่า
ค่ะ
ทุ่ม 2 ทุ่มนะผมนั่งอยู่ในบ้านอยู่บนเตียงที่นอนนะ โจรเข้าไปยิงในบ้านจับสามทีคนยิง ผมจับทีแรกก็ผมก็ ตกตะลึงเลยนั่งมึนไปหมด ถึง เข้านั่งมึนเดี๋ยวอยู่สักพักกลับทีที่สองอีกไม่ลั่น แล้วกับผม วิ่งไปกุพามา ไล่ควันมันที่หน้าบ้านนั้นมันจับอีกทีที่สามทำไมทุก
ก็
ไม่ลั่นอีกไง
ไม่ลั่น
ไม่ลั่น
อมเบิกมหาเบิกข้าพเจ้าจะขอเบิกฟ้าและเบิกดินเบิกกระแสสินเบิกข้าวเบิกของเบิกของน้ำไหลเบิกเขาป่าไม้เบิกไผ่พฤกษาอมทวรามหาทวราอมพุทธกำจายมหากำจายอมสวะหะขอพระอรหันต์แปดทิศเปิดโชคเปิดลาภให้ข้าพเจ้าชื่ออะไร และระหว่างเบิกนั้นต้องเทียนนี่ต้องสว่างอยู่กับมือ นะลูกนะเอาละที่โดนของอย่างเงี้ย ก็จะสว่าง
ปาฏิหาริย์แม่ชีหลงดามีจริงนะคะท่านผู้ชมกับรายการพลิกชีวิต บทสวดเมื่อสักครู่นี้เป็นบทสวดที่ไม่ได้จดขึ้นมาเองบทสวดที่เกิดจากครูบาอาจารย์ท่านให้มาพร้อมกับเทียน
ค่ะ
เทียนนี้ไม่ได้อยู่ดีๆแล้วคิดขึ้นได้ใช่ไหมอาจารย์
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นเทียนครูบาอาจารย์
ใช่ค่ะ
ที่ท่านให้มาเพื่อช่วยคนโดยเฉพาะ
ช่วยให้ดวงให้ตัวเราเนี่ยทุกคนเนี่ยมีแสงสว่างแล้วก็มีฉับพลันรังสีฉับพลันรังสีหมายถึงบารมีที่เราในอดีตชาติเนี่ยมารวมกันนะคะก็จะทำให้เราส่งพลังขึ้นนะคะจากคนที่บางคนเนี่ยล้มไปเลยแต่พอได้จุดเทียนปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
กลับมามีพลังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เป็นการ เป็นไม้ล้มลุกดึงเด้งดึงขึ้นมา
ใช่ค่ะใช่ค่ะนี่แน่นอนอ่ะ
เมื่อกี้เขาถามทิ้งท้ายก่อนที่เราจะโยนไปเรื่องตัวอย่างของแฟนรายการเมื่ออาทิตย์ที่แล้วได้ไป
ค่ะ ใช่ค่ะ ชุดหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ได้ไปแก้ดวงกับเราแต่ครั้นี้เราจะมาคุยกันเรื่องราคาเทียนทุกคนถามว่าราคาเทียนเท่าไหร่คะพลอยบอกเลยค่ะว่าเทียนเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ถูก เพราะเทียนนี้สำหรับคนที่ต้องการพลิกชีวิตจริงๆเทียนนี้เกิดจากจิตที่ต้องการที่จะช่วยเกิดจากมือสองมือไม่ได้เกิดจากแมชชีนเกิดจากมือที่เขาค่อยๆหยอดเทียนทีละเล่มทีละเล่มนะท่านผู้ชมแม่ชีท่านค่อยๆหยอดเทียนทีละเล่ม
ค่ะ
ชุดหนึ่งเนี่ยแม่ชีสั่งไว้เลยว่าให้ได้7เล่มก่อนในครั้งแรกอาจารย์เท่าไหร่คะ
999ค่ะ
แพงไหมไม่แพงนะ
7 วันนะคะ
999 ว่า
ค่ะ
7วันเอง7วันเพื่อตัวเองแค่999ดีกว่าคุณเอา999ไปให้แฟนที่เขาก็ไม่ได้รักคุณเอา999ไปเลี้ยงเพื่อนที่กินเหล้า
ค่ะ
ไปดูตัวอย่างดีกว่า ตัวอย่างของแฟนรายการนะคะท่านผู้ชมแฟนรายการที่โทรเข้ามาแล้วเขาพูดไม่ได้ครั้งที่แล้วจำได้แล้วเขาก็ไปหาอาจารย์ริน ดิ่งตรงมาจากต่างจังหวัดเลยนะคือขึ้นมาเลยอ่ะไปดูกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างนี่คือวิธีหนึ่งที่อาจารย์รินจะจัดให้ในพลิกชีวิตค่ะ
ค่ะ
อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปสโมสุโข จิรังวัตยังกายโยปัตวิงอติเสสติ จุโตอเปตวิญญาโนนิรัตตังวะคาริงคารัง
คือการทำพิธีอย่างนี้เป็นการทำบุญกุศลประเภทหนึ่งนั่นเอง แต่เป็นบุญกุศลที่จะชักนำให้ กับคนที่เสียชีวิตกระทันหันเนี่ย ไปสู่สุคติได้นะ เพราะว่าการที่คนเราสามารถไปเกิดในภพภูมิที่สูงขึ้นไปได้นั้นต้องเกิดจากบุญกุศลเท่านั้นนั่น ทีนี้ มี พ่อแม่ที่ได้ทำแท้งไป แล้วมาด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการเป็นการแก้ปัญหาชีวิตเฉพาะหน้าอย่างง่ายๆอ่ะเรียกว่าหลบปัญหา แต่การหลบปัญหานั้นทำให้บุคคลหนึ่งที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวในโลกนี้ตายไปอย่างกระทันหันเลย ทีนี้เด็กที่ตายในท้องแม่เนี่ย เขาจะไม่ไปไหนปัญหาเพราะเขายังไม่อยู่ในโลก การที่อยู่ในท้องแม่อยู่ในก็อยู่ในที่มืดแคบๆเวลาเขาต้องตายในที่มืดที่แคบอย่างนั้นนะเขาก็ไปไหนไม่ถูกเขาก็จะเกาะแม่อยู่ ซึ่งต่างจากคนที่เกิดมาแล้ว มาอยู่ในโลกนี้แล้วลืมตามาเห็นสิ่งต่างๆในโลกเห็นสิ่งต่างๆ
เป็นไงบ้างคะพอมาเข้าพิธี ของอาจารย์รินกับหลวงพ่อที่วัดพืชอุดม
รู้สึก สบายใจอ่ะ เหมือนกับ ได้ เป็นคนใหม่ที่แบบเคยพลาดมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ รู้สึกโล่งใจ
อยากให้ฝากเป็นอุทาหรณ์กับคนอื่นนะคะ
ก็อยากเตือน คนที่พลาด แบบ ตัวเราว่าทำอะไรก็ให้คิดอะค่ะ แล้วมัน จะดีกับชีวิตด้วยสำหรับคนที่พลาดไปแล้วก็ได้มาทำแบบนี้ก็ ถือว่าแบบ เหมือนกับตายแล้วเกิดใหม่อะค่ะ
ก็จึงมาทำบุญมันเป็นบุญประเภทหนึ่งไม่ใช่ว่าทำบุญปลดปล่อยชีวิตไม่ใช่นะทำบุญเพื่ออุทิศให้กับลูกที่เสียชีวิต อย่างกระทันหันด้วยความกระทำด้วยการประพฤติปฏิบัติกระทำที่ตนเอง แก้ปัญหาเฉพาะหน้าโดยการพลาดชีวิตคนอื่นเพื่อผิดศีล ข้อปาณาติบาตอย่างร้ายแรงกับบุคคลที่ ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ใช่ไหม
ดูจากทางรายการอะค่ะ เพราะว่าวันนั้นเป็นวันหยุดพอดีก็เลยได้มีเวลานั่งดูรายการทางช่อง8อะค่ะ ก็เลยเจออาจารย์ลิน พอคุยกับท่านแล้วท่านแบบว่าคือทักมาเราก็รู้สึกว่าอึ้งว่าเอ๊ะอาจารย์ลินรู้ได้ไงว่าเราเป็นยังไงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ แล้วพอมาเจออาจารย์อาจารย์ก็ทักว่า ในอดีตที่เราเคยทำอะไรมาอย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์รู้หมดเลยแล้วอาจารย์ก็บอกว่าชี้ทางว่าให้เราอะไปทำอย่างนี้พิธีอย่างนี้นะคะ หนูก็เลยทำตามอาจารย์ แล้วอาจารย์ก็เลยพามาที่วัดพืชอุดมนี้แหละค่ะว่ามาทำพิธี แล้วคราวนี้ หลังจากการทำพิธีนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าคือมันโล่งอะค่ะ เหมือนแบบว่าชีวิตได้เกิดใหม่อะค่ะ จากชีวิตเดิมที่แบบว่า ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำอะไรก็รุ่มๆดอนๆมันไม่ค่อยรุ่งอะค่ะ
นี้เราก็ทำพิธีกันเสร็จแล้วหนึ่ง เกี่ยวกับช่วยเหลือให้คนที่ได้ทำแท้งนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีกับทุกคนนะคะก็ได้เปิดโอกาสให้ทำไมถึงอาจารย์ได้เลือกวัดพืชอุดมเพราะว่าวัดพืชอุดม มีความอุดมสมบูรณ์นะคะแล้วก็เป็นวัดที่มีพร้อมนะคะถึงนรกสวรรค์
โหกำลังเพลิน <laughs> มันเป็นคำถามหนึ่งเลยอาจารย์หนูอยากทราบ
ค่ะ
คือจะไปทำที่ไหนก็ได้ทำไมอาจารย์วัดเลือกวัดพืชอุดมทำไมเลือกหลวงพ่อองค์นี้
วัดพืชอุดม
ทำไมอาจารย์เลือกที่จะช่วยคนคือพิธีการทำพิธีการ ส่งวิญญาณหรือว่าทำบุญอย่างเงี้ยขนาดพระ
ใช่ค่ะเพราะว่า
ท่านผู้ชมขนาดพระที่ท่านมีอภิญญาสูงๆท่านยังไม่กล้าลงมาเลยทำไมอาจารย์ถึงเลือก3ข้อตอบให้หนูหน่อย
ที่วัดเนี่ยเมื่อครั้งหนึ่งนะคะที่อาจารย์ไม่เคยคิดที่จะดูดวงอะไรกับใครไม่เคยอยากจะทำอะไรให้ใครจริงก็วันนั้นเป็นวันที่เครียดมากกับชีวิตคือหมดที่